จัดอันดับการ์ตูนวัยเด็ก
เรื่องแรกนะคะดราก้อนบอล
ไปสักเก้าแล้วกันนะ
โอ้ย
แต่ละตอนอ่ะมันยืดเยื้อเกินไปเว้ย
ดราก้อนบอลเนี่ยนะ
เออก็ผ่านการ์ตูนมาเยอะแล้วรู้สึกว่าดราก้อนบอลไม่ได้อยู่ top ขนาดนั้น
ต่อไปค่ะโดราเอมอน
เมื่อกี้เท่าไหร่นะดราก้อนบอลเก้าใช่ไหม
เก้า
เยอะยากแล้วอ่ะก็ชอบนะโดยเฉพาะ The Movie รู้สึกอืมก็มันก็อินอ่ะก็แปดแล้วกัน
อ่ะอันดับต่อไปเป็นโปเกมอน
โห อันนี้ดวงใจเลย
เจ็ด
โปเกมอนหนึ่งเลย
ฮะ
ไอชอบมาก
อ่ะ
ชอบโปเกมอนดูมาตั้งแต่แรกตั้งแต่เด็กอะจนถึงตอนนี้รู้สึกว่าโปเกมอนถ้ามันมีออกของเล่นหรือมีเกมหรือมีอะไรพวกนั้นอะเราก็รู้สึกเราอินอยู่ตลอดไง
โคนันค่ะ
หนักใจแล้ว
ว้าย
แล้ว
ไม่เหลือที่ให้โคนันเลยอ่ะ
โคนันสอง
โอ้โห
โอ้
ดูกี่ครั้งก็ไม่เบื่อ
แม่มดน้อยโดเรมี
<laughs> ดีนะ เอ้ยแต่เคยดูแต่เคยดูไม่ค่อยชอบอ่ะ
อ่ะแล้วอยู่อันดับไหน
สิบ
เอ้ย
กล้วยหอมจอมซนค่ะ
เฮ้ยอันนี้ไม่ชอบเลยว่ะกล้วยสองตัวมาเจอกันแล้วก็ใส่ชุดสีน้ำเงินชุดนอนแล้วก็ดีด้าดีด้าเล่นอะไรของมันไปเจ็ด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 
อันนี้จะเป็นการ์ตูนของไทยนะเจ้าขุนทองค่ะ
มากกว่าดราก้อนบอล
ดราก้อนบอลไม่ได้อยู่ top ขนาดนั้น เฮียอธิบายซะเยอะเลยดราก้อนบอลกูเฮียแม่งเฮ้ยเจ้าขุนทองมันก็มันตื่นมาดูอยู่ ชอบความที่แบบว่ามันมันทำมืออะความ create
เออ
เออคนไทย
เออเท่าไหร่
สามสี่ห้าหกที่
หก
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 ไป
ต่อไปค่ะ ประโยคเด็ดของน้องคือ โอโยโย
อารา
อาราเล่เฮ้ยอาราเล่ชอบสามสี่ห้า
เออ
สักห้าแล้วกัน
เซเลอร์มูน
โอ้ว้าว
เก้า
เก้าเฮียแล้วเฮียแล้ว
สี่อะ
สี่เออสี่
อ่ะ
อันสุดท้ายคือ
อินาซึมะนักเตะแข้งสายฟ้า
เฮ้ยก็ยังดีก็ยังดีก็ยังดีเออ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 
เท่ากับว่าเรื่องในใจที่สุดของพี่ปอนก็คือ
โปเกมอน
พอใจไหมกับอันดับที่เราจัด ถ้าย้อนกลับไปได้อยากแก้ตรงไหนมากที่สุด
ดราก้อนบอลนี่แหละ